สวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์ครับระบบ โซลาร์เซลล์นะครับ คือวันนี้เรามาติดตั้งที่อำเภอสตึกนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ทีมงานของเรากำลังติดตั้ง แผงโซลาร์เซลล์นะครับ คือเราจะใช้ในพื้นที่การเกษตรของเราในประมาณ 30 ไร่นะครับ เพื่อทำนาปรังนะครับ แล้วก็ คือสโลแกนของเราก็คือ แดดมาน้ำไหลนะครับ แดดหยุดก็น้ำก็ไหลเหมือนกันเพราะว่าเรามีระบบพลังงานสำรองนะครับ แล้วก็ตอนนี้ให้ชม ตู้ control ของเรานะครับ อ๋อคือทีมงานของเรานี้ รับติดตั้ง ทั่วประเทศนะครับ กับในนามบริษัท wpsolarcell นะครับ ก็ เชิญชม ตู้ control อัจฉริยะของเรานะครับ ที่ จะ สูบน้ำขึ้นมาใช้ในการเกษตรนะครับผม ตอนนี้ก็ ช่างก็กำลัง ช่างเทคนิคนะครับ <laughs> ช่างเทคนิคนะครับ ดูช่างเทคนิคของเราครับหน้าดำคล้ำเครียดนะครับเป็น นี่หมวกก็ไว้ที่ไม่ใส่นะครับพอดี วันนี้แดดออกจากแรงเกินไปนะครับ ก็รับติดตั้ง ทั่วไทยนะครับผมสนใจทักมานะครับ WP Solar Cell นะครับผม สุดยอดจริงๆครับ